การสร้างคลิป Reels จากคลังสตอรี่ของคุณ สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนที่รักไดอารี่ของคนสวนกันอีกเช่นเคยนะคะ เห็นหน้าจอแบบนี้มีสาระดีๆมาฝากอีกแล้วค่ะ เช้าๆขึ้นมา creator อย่างเรานะคะ เข้าไปดูที่ dashboard นะคะว่า Facebook มีแจ้งเตือนอะไรบ้างนะคะ กดไปที่ dashboard นะคะ มืออาชีพ จะเห็นว่า Facebook บอกให้บ้านสวนว่าขั้นตอนต่อไปทำอะไรบ้างนะคะ มีหัวข้อหนึ่งบอกให้เปลี่ยนสตอรี่ของคุณเป็น Reels บ้านสวนกดเลยค่ะ เขาบอกให้สร้างคลิป Reels จากคลังสตอรี่นะคะ ให้เลือกสตอรี่เพิ่มเพลงแล้วก็แชร์นะคะ บ้านสวนขอเลือกสตอรี่นี้นะคะ จากนั้นนะคะเขาก็จะให้ sync เพลงนะคะ เรื่องเพลงนี้บ้านสวนขอบอกว่ามีลิขสิทธิ์นะคะ ใครที่ยังไม่ถูกเชิญใช้เพลงจากคลังเพลงของ Facebook อย่าเพิ่งไปใช้นะคะ อาจถูกแจ้งว่าละเมิดกฎหมายลิขสิทธิ์เสียงเพลง ใครได้รับเชิญแล้วใช้ได้ค่ะ แต่อาจจะต้องถูกหัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้กับเจ้าของเพลงนะคะ จากนั้นบ้านสวนจึงกดข้าม เพราะว่าไม่อยากเสีย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อได้ภาพของสตอรี่แล้วนะคะ มาดูที่แก้ไขคลิปค่ะ จะเห็นได้ว่าสตอรี่นี้บ้านสวนจะมีอยู่ สี่ ภาพนะคะ สี่ ภาพใช้เวลาถึง หกสิบ วินาที แสดงว่าภาพหนึ่งใช้เวลายาวมากค่ะ บ้านสวนจะลดขนาดของแต่ละภาพให้เล็กลง วิธีการคือมาเลือกที่ภาพหนึ่งนะคะ ภาพนี้นะคะ ใช้เวลา สิบห้า วินาที คลิป Reels ที่ยาวนะคะ มันจะทำให้น่าเบื่อ บ้านสวนจะลดนะคะ จากไปเลือกภาพนั้นที่จะลดขนาดทำให้เป็นกรอบสีเหลืองนะคะ แล้วกดไปที่ท้ายคลิปแล้วก็ลากนะคะ ลากให้ได้ขนาดที่ต้องการ บ้านสวนต้องการแค่ภาพละ หนึ่ง วินาทีนะคะ ประมาณ หนึ่ง วินาทีหรือ หนึ่งจุดห้า นะคะ ประมาณนี้ จากนั้นเลือกภาพที่สองนะคะ แล้วก็ทำการลด เช่นเดิมนะคะ เอ่อ เล็กไปบ้านสวนลดได้ หก วินาทีตามต้องการนะคะ เพื่อนคนไหนอยากเรียงภาพใหม่มากดตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็สลับภาพนะคะ โดยการกดค้างไว้นะคะ แล้วก็ลาก เพียงเท่านี้นะคะ ก็สลับภาพ หรือใครที่อยากขยายให้ภาพใหญ่ขึ้น ก็ครอปภาพนะคะ เมื่อได้แล้วกดเรียบร้อยค่ะ จากนั้นมาดูด้านขวานะคะ จะมีการใช้เสียงข้อความและสติกเกอร์ ใครอยากเพิ่มเสียงบ้านสวนไม่ได้ใส่เสียงเพลง บ้านสวนก็จะกดที่เสียง ไม่เพิ่มเพลงเราจะมาเพิ่ม voice over ก็คือการบันทึกเสียงทับค่ะ กดเข้าไปจะเจอคลิปของเราที่มีความยาว หก วินาทีนะคะ เลื่อนเคอร์เซอร์สีขาวตรงนี้นะคะ ไว้ที่ต้นคลิปค่ะ วิธีการอัดเสียงคือแตะค้างที่รูปไมโครโฟนนี้นะคะ แล้วก็พูดเสียงที่เราจะพากไปนะคะ บ้านสวนขออนุญาตยกขึ้นมานะคะ กดไปที่ไมโครโฟนค่ะ การสร้างคลิป Reels จากคลังสตอรี่ของคุณ เมื่อได้แล้วนะคะ ลองฟังนะ กดที่เรียบร้อยค่ะ ถ้ายังไม่พอใจให้ไปกดที่เสียงนะคะ แล้วก็แก้ไขเสียงนะคะ แก้ไขเสียงก็เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านบนนะคะ เราก็ลบของเก่าออกก่อนนะคะ จากนั้นพากย์เสียงใหม่ค่ะ การสร้างคลิป Reels จากคลังสตอรี่ของคุณ เลือกสตอรี่ เลือกเพลงและแชร์ค่ะ นะคะ กดเรียบร้อยค่ะ เมื่อได้เสียงที่ต้องการแล้ว ใครอยากเพิ่มข้อความไปกดเลือกข้อความนะคะ ใครอยากใส่สติกเกอร์ก็กดสติกเกอร์ บ้านสวนขอแค่ลงเสียงพากย์นะคะ แล้วกดถัดไปค่ะ จากนั้นจะมาที่สร้าง Reel ใหม่นะคะ เราก็เขียนคำอธิบายคลิป Reels ของเรานะคะ ก็ใช้คำที่ดึงดูดผู้คนนะคะ ให้มาสนใจคลิปนี้ โดยเลือกใช้คำ บ้านสวนขอใช้คำว่าการสร้างคลิป Reels จากคลังสตอรี่ของคุณนะคะ จากนั้นเราก็ทำการแชร์เลยค่ะ แล้วก็รอให้ระบบประมวลผลนะคะ เท่านี้ค่ะ เราก็จะได้ Reels นะคะ เราไปดูที่หน้าช่องของเรานะคะว่าเรียบร้อยหรือยังนะคะ จะเห็นได้ว่าคลิป Reels ของเราขึ้นมาแล้วค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ มีภาพถึงแม้จะเป็นภาพนิ่งเหมือนสไลด์โชว์ แต่เรามีเสียงเข้าไปด้วย ก็ถือว่าไม่ผิดแต่อย่างใดนะคะ เป็นการสร้างคลิป Reels ง่ายๆจากภาพในคลังสตอรี่ของคุณค่ะ